สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ พอดีว่าเช้าวันนี้นะครับ เก้าโมงก็มีการเปิดจองนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ตั้งนาฬิกาไว้แล้วนะครับ แต่ว่าคือไม่ได้ตั้งปลุกตั้งเป็นแจ้งเตือนนะครับ พอมันถึงเวลาผมก็ลืมนะ ก็เลยเรียบร้อยเลยครับ อดนะครับ อดได้เหรียญเนื้อนวะนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเหรียญเนื้อนวะนะครับ สร้างแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ แล้วก็หลังท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับ ไม่ทันนะครับ เสียดายนะครับ ก็จองไม่ทันนะครับ ก็ได้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้คือเนื้อทองแดงรมดำเนาะนะครับ ได้มาห้าองค์นะครับ ห้าเหรียญนะครับ ได้ยอดมาเท่านั้น เท่าห้าองค์นะครับ นวะเต็มคือเสียดายตัวเองคือลืมไง คือเพราะว่าวันนี้มีที่ทำงานมีประชุม แล้วก็เตรียมแต่จะไปประชุม พอเก้าโมงสิบห้านึกขึ้นได้ เอ้ย โอ้โห ตายแล้ว ส่งยอดไปปุ๊บ ทางศูนย์แจ้งมาว่าได้แค่ทองแดงนะครับ เพราะว่านวัดเต็มแล้วนะครับ ปิดนะครับ ไม่ทัน สิบห้า นาทีนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นพิธีรูปพิธีบวงสรวงนะครับ อันนี้เป็นรูปหลวงพ่อแย้มนะครับ ของวัดบ้านแหลมนะ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านแหลม เอ่อ วัดไร่ขิงนะครับ เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะครับ น่าจะใช่นะ ใช่ไหม แล้วก็หลวงพ่ออิฐนะครับ นี่ปลุกเสกพิธีน้ำเลิกนะครับ ที่วัดจุฬามณี เสียดายก็เลยเอามาบ่นๆให้เพื่อนๆฟังแค่นั้นแหละครับ ใครที่ได้เนื้อนวะไปยินดีด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับผม